จัยเกี่ยวกับ Risperidone induced weight gain in different children with autism spectrum disorder associated with a common polymorphism in the 5-hydroxytryptamine 2C receptor gene นะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็มารู้จักยาริสเปอริโดนก่อนค่ะ ยาริสเปอริโดนนะคะ มีชื่อทางการค้าว่าริสเปอริดอลเป็นยารักษาโรคจิต antipsychotic drug ในกลุ่ม Atypical Serotonin Receptor ชนิด 5-HT2C Receptor และโดพามีน receptor ชนิด D2 นะคะ ปัจจุบันมีการนำมาใช้ในการลดอาการพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงในเด็กออทิสติก เป็นยาในกลุ่ม antipsychotic จากกลุ่มใหม่ ที่พัฒนามาเพื่อลดอาการไม่พึงประสงค์ของ antipsychotic จากกลุ่มเก่านะคะ อาการไม่พึงประสงค์หลักๆของยาตัวนี้คือ มีความอยากอาหารเพิ่มขึ้นทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นค่ะ การศึกษาครั้งนี้จะเป็นแบบ feasible dose นะคะ Open Label ใช้รูปแบบ prospective นะคะ design ในการศึกษาครั้งนี้เป็นการศึกษาเกี่ยวกับ Risperidone induced weight gain ในเด็กออทิสซึมที่มีความสัมพันธ์กับความหลากหลายทางพันธุกรรมของ 5-hydroxytryptamine 2C receptor gene ซึ่งเป็น receptor ที่ใช้กับจับกับยาริสเปอริโดน มีปัจจัยที่ไปสนับสนุน คือ genetic factor ที่มีผลกระทบต่อการเพิ่มของน้ำหนักตัวในการรักษาด้วยยาริสเปอริโดนนะคะ จากการศึกษาใน 8 สัปดาห์แรกพบว่ากลุ่มตัวอย่างมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นอยู่ในช่วง 2.2 ถึง 2.8 กิโลกรัม ซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพ เช่นทำให้การควบคุมน้ำตาลผิดปกติไป มีผลต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด และอาจจะเกิดเมตาบอลิกซินโดรม นอกจากนั้นยังมีผลต่อสุขภาพจิตของผู้ป่วยอีกด้วย เมื่อปี 2003 ยังไม่เป็นที่ยอมรับว่ายาริสเปอริโดนทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น จึงมีการศึกษาหาสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้เกิด Risperidone induced weight gain ค่ะ